จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า แม่ใหญ่ติ๊กคิดฮอดแฟนคลับบ่มีแนวสิให้เบิ่งพอดีพ่อใหญ่เลาอยู่อังกฤษเลาปลูกผักไอ้สวนครัวอยู่หลังบ้านเพิ่นเพิ่นเลยส่งมาให้เบิ่งก็เลยได้ส่งมาให้พี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่เลาติดโควิดมาเมืองไทยบ่ได้เมียก็ไปหาเลาบ่ได้ต่างคนต่างอยู่คงสิอยู่เป็นปีพู้นล่ะหลายเดือนแล้วก็ได้แต่คุยหากันเลาก็มีปลูกแรดิชจ้ามีแรดิชเลาปลูกไว้ เลาก็เกษียณแล้วล่ะเลาเพิ่งเกษียณได้สองปี กลับไปแล้วก็มาบ่ได้เลาอยู่พู้นได้เป็นปีแล้ว ว่าสิไปทำเดินเรื่องมาอยู่เมืองไทย ตัดสินใจมาอยู่เมืองไทยนำกัน บัดทีนี้เมียก็บ่ไปบ่ทันได้ เลาก็เลยมาปลูกผักสวนครัวไว้ท่าแม่ใหญ่ติ๊กก็มีแครอทจ้ะเลาปลูกแครอทนำ ผักหลายอย่างที่เลาปลูกอยู่นี่ก็สิมีหยังเนี่ย ตามที่เบิ่งก็มีต้นหอม มีแรดิช มีแครอท แล้วก็มีมันฝรั่ง อันนี้ก็สิเป็นแครอทนะจ๊ะนี่เนาะ อันนี้อันนี้ก็สิต้นหอม อันนี้เราเป็น เราเฮ็ดบ่เป็นเด้แม่ใหญ่ติ๊กมาอยู่นำกัน อยู่นำกันมาตั้งยี่สิบห้ายี่สิบหกปี ได้สอนวิธีสอนให้ยามเพิ่นมาพักผ่อนอยู่นำกันก็สอนวิธีปลูกผัก อันนี้ก็มันฝรั่งจ้ะ เลาเป็นคนละเอียดเรียบร้อยดี มาอยู่พี้เลาก็บ่เฮ็ดหยังดอกจ้ะ คันเข้าสวนแหน่เลาก็มาซอยเสียหญ้าพรวนดินพรวนหยัง ตอนนี้เลาเกษียณได้สองปีแล้ว เข้าสองปีแล้วก็ไปเดินเรื่องว่าสิมาอยู่พี้ ผู้เมียเลยบ่ได้ตามไป ก็เลยมาเจอโควิดก็ห่างกันได้เป็นปีแล้วล่ะ ขี้คร้านไปก็เลยเสียเลาคืนมาสิมาอยู่พี้ นี่ก็มันฝรั่งเลยจ้ะเนาะ แม่ใหญ่ติ๊กก็โอเค ต่างคนต่างบ่เป็นหยังดอกติก็บ่อยากให้เลาออกไปข้างนอกเลาก็เลยว่าปลูกผักไว้แต่กิน ปลูกมันฝรั่ง ปลูกมะเขือเคือ แล้วแล้วแล้วเอาจั่งค่อยว่ากันเนาะจ้ะเนาะ มีเท่านี้เนาะจ้ะ